กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่เกม Minecraft แล้วก็อยู่กับ mod The Walk หรือเปล่าก็ไม่รู้ The Block Walk Walk อะไรสักอย่างนี่แหละ ซึ่ง มาถึงนี่ก็คือรีบฟาร์มรีบอะไรไปก่อนเป็นอย่างแรก ช่วงนี้ก็ทำไปเรื่อยๆครับ ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราต้องรีบทำเวลาก่อนที่มันจะมืด โอเค เริ่มต้นแรกท่านผู้ชมก็น่าจะรู้ดีว่าผมจะทำอะไรนะครับ ก็คือรีบตัดไม้ก่อน เพราะว่าเราต้องการทรัพยากรให้เร็วที่สุดที่เราจะทำได้ ถ้าเกิดมืดนี่โอ้เชฟแน่นอน เพราะว่าไอเวรนั่นมันจะเกิดมา ไม่งั้นก็ เยี่ยมแน่นอนนะครับท่านผู้ชมได้ตุยเร็วมากขึ้นมากกว่าเดิมเผลอๆแม่งแคมป์ด้วย เพราะฉะนั้นเราจะรีบฟาร์มของให้เร็วที่สุดที่เราจะทำได้เลยด้วยกันนะ หลังจากที่ผมรีบตัดไม้ให้เสร็จนะครับ เราก็จะรีบไปฟาร์มของที่อื่นต่อ เพราะว่า ทรัพยากรตอนนี้เราขาดแคลนเป็นอย่างมาก ซึ่งเราต้องรีบฟาร์มก่อนเจอไก่ตัวหนึ่งก็ อย่างที่เห็นครับ รีบ craft ของแล้วก็ตีแม่งเลย แล้วก็ฟาร์มทรัพยากรที่มีเอามาให้หมด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็เริ่มตัดคลิปไปเรื่อยๆเลยด้วยกันนะครับ โอเค วางเตรียม craft ของก่อนก็คือ craft ของพวกดาบ pickaxe craft ของพื้นฐานก่อน เพราะว่าเราต้องรีบเอาชีวิตรอดตอนช่วงมืดให้ได้ก่อน เพราะไอ้ The Fog นี่เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดมาตอนไหน ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็เลยต้องรีบทำเหมือน speedrun ก่อน รีบอย่างเดียวเลย ประหยัดทรัพยากรที่มีแล้วก็รีบไปฟาร์มของต่อนะครับ พื้นที่ตรงนี้มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ผมก็เลย หาทรัพยากรที่แบบดีที่สุดเพราะว่ามันไม่มีเหมือง ถ้าเกิดมีเหมืองนี่โอเค เรายังพอไปขุดลงขุดแร่ได้ แต่แถวนี้ไม่มีไง เราก็ต้องหาแบบเหมืองเล็กๆอ่ะ เอาเหมืองที่เป็นแบบย่อมๆดีๆเอาเข้าไว้นะครับ และตอนนี้ก็น่าจะประมาณแบบ ตัดไม้ยาวๆ
แถวนี้
เพราะฉะนั้น
ยังมีไก่อยู่
เราก็ตัดช่วงคลิปตรงนี้ไปเลย
รีบฟาร์มก่อนรีบฟาร์มก่อนผมรีบฟาร์มก่อนนะตอนนี้เราต้องรีบแบบ เร็วด่วนเลย เพราะว่ามันจะมีมอนเกิด ตรงนี้โอเค อยู่ที่เดิมเดี๋ยวข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วกัน เพื่อที่ผมจะไปหา ทรัพยากรเพิ่มเติม ตอนนี้ลิ้นพันมาก กังวลสุดๆ โอเค ไปเลยว่ายน้ำข้ามมหาสมุทรไป เดี๋ยวรีบขึ้นเร็วเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวนี้เลยเนี่ย เที่ยงตอนนี้ยังเที่ยงอยู่เจอหมู มา โอ้เอาหมูอยู่ไหนมา ต้องการเนื้อต้องการเนื้อ ตุนอาหารก่อนตุนอาหาร ต้องการตุน อย่าเพิ่งมืดนะ อย่าเพิ่งมืดนะ โอเค ฟาร์มวัตถุดิบหรืออาหารอะไรก็ได้ ฟาร์มไว้ก่อนฟาร์มไว้ก่อน โอเค ประมาณนี้น่าพอนะ seed มีอยู่ประมาณสัก2ไม่พอว่ะต้องเก็บ seed เยอะนิดนึง เค ประมาณนี้แหละ ปุ๊บ เรียบร้อย โอเคแล้วก็ฟาร์มหมูต่อนิดนึง เอาเนื้อเยอะๆพอที่แบบพออยู่ได้ทั้งคืน โอเค เนื้อวัวด้วยเนื้อวัวด้วยรีบรีบรีบด่วนรีบด่วน โอเคเดี๋ยวไปหาที่อาศัยอยู่ก่อน แกะเหลืออีกตัวหนึ่งพอดี ร้อย โอเคครบแล้วเดี๋ยวผมรีบก่อนรีบหาที่อยู่แบบดีๆหน่อยเพราะว่าแถวนี้ มืดจัง ตอนนี้กำลังบ่ายกำลังจะบ่ายแล้วเดี๋ยวหาพื้นที่ก่อนพื้นที่ก่อนโอเคผมเจอแล้ว โอเคพื้นที่นี้ไม่น่าอยู่โอเคเราย้ายที่ก่อน <laughs> ย้ายที่ก่อนโอ้โห มืดๆเราไม่อยากจะอยู่สักเท่าไหร่ เป็นเหมืองด้วยเอ๊ะตรงนี้โอเคอยู่ตรงนี้ยังน่าอยู่ โอเคกระตุกนิดนึงตรงนี้ ยังรู้สึกว่าโอเคยังอบอุ่นอยู่ พอได้โอเค ทุบหินทุบอะไรไปก่อนตอนนี้ รีบเลยรีบเลยรีบเลยเดี๋ยวมืด มืดยัง บ่ายอยู่บ่ายอยู่โอเคโอเคโอเค แม่งไอ้กังวลไว้เดี๋ยวนะสักครู่เดี๋ยวขอทำอุโมงค์ก่อนตรงนี้เราจะเป็นที่ถิ่นฐาน แบบดีเลย ตรงนี้แหละที่ทำเลเรา ไม่ต้องแบบหรูหราหรูหรา รีบๆทำเลยพูดไปลิ้นพันไปเนี่ย แย่แล้ว โอเคประมาณนี้แหละ โอ้ยแม่งไงจะมืดแล้ว เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะแป๊บ ความกังวลนี้มันคืออะไรกัน เอาไม้คราฟมาให้หมด เรียบร้อยแล้วก็ จะคราฟอะไรเนี่ย คราฟดาบหิน แล้วก็ นี่คราฟเตาเผามา เรียบร้อย แล้ว เดี๋ยวต้องไปตัดไม้เพิ่มมาเนี่ยเดี๋ยวนะกูลนไปหมดแล้ว โอเค ตัดไม้เพิ่มเดี๋ยวตัดไม้เพิ่ม ครับ pickaxe นี้มาเฮ้ยไม่ใช่ pickaxe ครับขวานนี้มาเราต้องไปฟาร์มถ่านแบบมาราธอนเลย ตัดไม้ให้ได้เยอะที่สุดที่เราจะทำได้ ของสำคัญ ด่วนเลยด่วนเลยเดี๋ยวจะมืดแล้ว เพิ่มเสียงนิดนึง มีเสียงซอมบี้ด้วยเพิ่งเห็นเพิ่งสังเกตนะเนี่ย อุ้ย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 ใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยว ขออีกนิดนึงขออีกนิดนึง ต้นเดียวครับ โอเค โอเคต้นแค่นี้พอ อุ่นนี้เลยอุ่นนี้ด่วนเลย ไป อุ่นทานก่อนแล้วเราก็ทำ อยู่ไหนวะ โอเค โอเค ไว้อุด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 ไว้ก่อนอุดไว้ก่อน แค่นี้ไม่น่าจะ มีตัวอะไรมามั้ง ไม่น่าจะมีตัวอะไรมาเดี๋ยว save ไว้ save ไว้ ครับนี่ด้วย อยู่ไหนวะเตียงต้องใช้ไม้ต้องใช้ไม้ใช่ไหมโอเคประมาณนี้ เตียงมา เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้วเรียบร้อย save ไปหนึ่งระดับโอเคเราขุดอุโมงค์เพิ่ม ขุดนิดนึง ขยายหน้าเขต อาหารผมเหลือ3รอดแล้ว เอาแค่นี้ก่อน ไปปิ้งไก่ต่อ กินเนื้อไก่ บรรทังชีวิตไว้ โอเค ไม่มีตัวอะไรนะ ฮัลโหล โอ้ <laughs> เหี้ยตกใจซอมบี้โอเค ยังถือว่า safe อยู่ เราขุดไปต่อเลย ไม่มีอะไร โอเคอยู่ยังโอเคอยู่ โอเค creeper เดี๋ยว <laughs> อุ้ยจะพึ่งมึงจะพึ่งมาระเบิดหน้าบ้านกู ดีนะถอยทัน ไปไกลเลยมึง นอนก่อนดีกว่า นอนก่อนไม่ไหวจริง นอนก่อน โอเค โอ้ ลืมไปมี creeper อยู่หน้าบ้านโอเคดีที่ save ไว้แล้วโอ้ โอเคหลอนคิดไปเอง โอเค เดี๋ยวก่อนนะผมยังสงสัยอยู่ว่าผมลงมดหรือเปล่าเดี๋ยวขอดูก่อน มดนี่ได้ลงจริงไหมเนี่ยกู อย่างนี้ดูหน่อยดิ ไม่ค่อยอยากลงมือจะเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ตัดไม้ก่อน รีบฟาร์มให้ได้มากที่สุดตอนนี้ โอเค เอาประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวผมลงเหมืองแป๊บนึงเป็นเหมืองที่ไม่ค่อยอยากจะลงเท่าใหญ่ แต่อยากได้เหล็กอะอยากได้เหล็กกับ ถ่านอะเอาแค่นั้นก่อน เดี๋ยวไป craft pickaxe หินก่อนเอาสักสองอัน ตรงนี้โคตรมืดเลย เดี๋ยวมืดเกินไปแล้ว โอเค โอเค ถอนก่อนถอนกำลังโอ๊ยโอ๊ย ถอนกำลังก่อน โอ๊ยทางขึ้นบ้านก็ลำบากเหลือเกินเดี๋ยว ปุ๊บเรียบร้อย craft pickaxe หินก่อน ไม่เงย เป็นเกมที่เล่นไปแล้วก็ระแวงนิดๆนะเนี่ยแต่ตอนนี้ยังไม่เจอเราถือว่ายัง safe อยู่ safe อยู่ ยังไม่เป็นไร ถือว่าเป็นปลอดภัยอยู่ยังปลอดภัยอยู่ ย่างไก่กัน ปิ้งไก่รอ ไก่เสร็จแล้ว ย่างเนื้อวัวต่อโอเคไป พรีเมียม เยอะโอ้โหอูด ข้างล่าง น่าไปมาก โอ้โห เฮ้ย ไอ้ซอมบี้โอเคซอมบี้ยัง ถือว่า สิวๆยังถือว่าโอเคอยู่โอเค ไม่เป็นไร เรายังไม่เจอเอา ฟอก เฮ้ยโอ้โหตกใจหมดแม่แต่งเต็มยศเลยมา แต่งเต็มยศเลยเหรอ ขอหน่อยขอเกาะหน่อย ไม่ drop เลย กระตุกอย่างนี้อะไรอ่ะ มีก็โอ้ยเชี่ย โอ้ยยังระแวงอยู่เนี่ยซอมบี้ โอเคไม่เป็นไร เข้ามา come on ยังเป็นศัตรูที่เรายังพอรับมือได้อยู่ ฝากไว้ นั่นแหละสวย ซอมบี้โอเค ไปเรียบร้อย ยังชิวๆอยู่เรายังชิวๆอยู่ โอเค ถ่านกูหมดแล้วเอ้ยทอดกูหมดแล้วเดี๋ยวขุดก่อน เอาแร่ก่อนตอนนี้ เอาถ่านก่อนเราอย่าเพิ่งโลกลงไปลึกมาก ไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่เลือดเหลือน้อยแล้วกินนิดนึง กินเถอะไม่กินเดี๋ยว เลี่ยงแน่ นะ กิน เพื่อความสุขและความ ยั่งยืน โอเค พูดก่อน <laughs> เรายังระแวงอยู่เรายัง จึงถือว่าเซฟอยู่ ขุดก่อนรีบๆขุดเลยรีบโดถ่านให้เร็วที่สุดที่เราจะทำได้ ตอนนี้นะ level up แล้วเวล5 creeper แม่งระเบิดหน้าบ้านเชี่ยมากเลย โอ้โห คงหวังว่ามึงจะไม่โผล่มาด้านหลังกูนะ โอเค โอเคขุดจะเสร็จแล้ว อ่ะเรียบร้อย ไม่โผล่นะโอเค โอเคถือว่าเรายังชิวชิวชิวเอ้ย ชิวชิวอยู่แต่ไอ้ตรงนี้มันมืดมากเลย มืดขนาดที่แบบ ไม่อยากจะลงอะแต่ขอฟาร์มเนื้อวัวหน่อย มา อยู่ให้เชือดเลย เรียบร้อย อิ่มหนำสำราญโอ้ตรงนี้ก็ มืดแท้โอ้มีเหล็กด้วยโอเคเอาเหล็กก่อน บิ๊กแอ็กอันนี้จะหมดละ ขุดก่อนขุดก่อนเราอยากได้เหล็กอยู่พอดีเลย ไม่ใช่มีก้อนเดียวนะ โอเค ถือยังดีอยู่ยังมีหลายก้อน มี2ก้อนครับดาบ โอเคถือว่ายังดีอยู่ยังดีอยู่ โอ้แต่ผมลงไปลึกกว่านี้ ไม่น่าได้ ไม่น่าได้เดี๋ยวไป อุ่นถ่านก่อนเอ๊ะไปอุ่นนี่ก่อนเอาเหล็กเราจะไปหลอมเอาก้อนเหล็กมาตอนนี้แม่ง ลงลึกมากไม่ได้ตอนนี้กี่โมงแล้วเที่ยงโอเค ไปยาวๆ ครับก่อนอันนี้มา ใส่ไว้เลยเดี๋ยวใส่ไว้ใส่ไว้ใส่ไว้ เกาะป้องกันภัย ย่างเนื้อเสร็จแล้ว แล้วก็ อุ่นถ่าน2ก้อน ลงเหมืองต่อ เดี๋ยวครับ อยู่ไหนวะ ครับไม้สติ๊กเพิ่มนิดนึงอ่ะเรียบร้อย ครับต่อ โอเคได้มาจำนวนหนึ่ง16แท่ง มา ลงไปข้างล่าง ได้มา16แท่งแล้วเราก็ไปต่อ กินเนื้อไก่ระหว่างไอ้นี้ด้วย โอเค ลุยลุยลุย ลงไปประจนภัย ในดินแดน นักรวยเนี่ย โอเค ลงไปเรื่อยๆ ยิ่งลึกยิ่งสยอง โอ้โห มืดขนาดนี้เลยเนี่ย เอาโอ้โหยังลึกแบบ โคตรลึกแล้วยังมีอีกนะ ปักหน่อยโอ้โห ตรงนี้ก็มี อุ้ยกูตกใจ creeper แม่งเอ้ย โอเคโอเค ยังดีอยู่เรายังถือว่าปลอดภัย ยัง ไม่ร้ายแรงยังไม่เจอไอเวนนั่น แต่กระตุกนะเนี่ย บางทีแม่งค้างเลย เครื่องเก่าแล้ว รีบขุดก่อนรีบขุด คลิปนี้เรายังไม่ค่อยเจออะไร โอ้โหทางลงไปข้างล่างมันเหมือนเจาะเป็นอุโมงค์ข้างล่างไปเลยอ่ะเหมือนมีอะไรสักอย่างมันเจาะลงไปข้างล่างเลยอ่ะ บ้าชิป โหดร้ายเกินไปแล้ว ขุดลึกมากกว่านี้ไม่ได้ด้วยเดี๋ยวกูร่วงลงไปข้างล่าง end game พอดี เปอร์แม่งรออยู่ข้างล่างด้วย โอ้ยน้ำมุกใหญ่โอเค ขึ้นบนก่อน ขึ้นบนขึ้นบน โอ้ยขึ้นก่อน ไม่ไหวไม่ไหวจะเคลียร์ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน โอเคคลิปผมก็น่าจะทำประมาณแค่นี้นะครับ วันนี้ก็ทำไปนิดๆหน่อยๆใครชอบ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อให้ผมเป็นกำลังใจด้วยสำหรับทำคลิปต่อไปใน เกม Minecraft แล้วก็ mod The Fog นะครับเพราะว่า มันกำลังจะมืดแล้ว
อย่าลืมติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ